หัวใจแห่งธรรม ศาสตร์แห่งใจ ฉบับองค์ดาไลลามะ สวัสดีครับ ลองจินตนาการถึงบรรยากาศอันเงียบสงบ ณ วัดมหาโพธิ์ สถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ ท่ามกลางผู้คนมากมาย องค์ดาไลลามะได้กล่าวถึงคำถามที่สำคัญที่สุดว่า ท่ามกลางพระไตรปิฎกนับหมื่นเล่ม อะไรคือหัวใจที่แท้จริงของพระพุทธศาสนา ท่านไม่ได้ตอบด้วยศัพท์บาลีที่ยากจะเข้าใจ แต่ท่านตอบด้วยคำง่ายๆว่า หัวใจนั้นคือความเมตตาและการไม่เบียดเบียนครับ แต่ความเมตตาจะเกิดขึ้นอย่างถาวรได้อย่างไร ตรงนี้แหละครับที่เป็นไฮไลท์ องค์ดาไลลามะท่านพาเราดำดิ่งลึกไปกว่านั้น โดยเชื่อมโยงไปถึงกฎธรรมชาติที่เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท หรือการพึ่งพาอาศัยกัน ท่านชี้ให้เห็นความจริงที่น่าตื่นเต้นว่า ในโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดเลยที่ดำรงอยู่ได้โดยโดดเดี่ยว No independent self ทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงและส่งผลถึงกัน เมื่อเราเข้าใจความจริงข้อนี้ กำแพงแห่งตัวตนจะพังทลายลง ความยึดมั่นถือมั่นว่า นี่คือตัวกูของกูจะลดน้อยลง และเมื่อตัวตนเล็กลง ความโกรธเกลียดที่เกิดจากการปรุงแต่งของจิตก็จะไม่มีที่ยืน ความน่าสนใจอีกประการ คือท่านเปรียบเทียบว่า พุทธศาสนาไม่ใช่แค่เรื่องของศรัทธา แต่คือวิทยาศาสตร์ทางจิต ที่เน้นการใช้เหตุผลและการพิสูจน์ทดลอง ทำให้คำสอนเมื่อ 2,500 ปีก่อน สามารถเดินเคียงคู่ไปกับการค้นพบทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ได้อย่างน่าอัศจรรย์ บทสรุปที่ท่านฝากไว้ ชวนให้เราฉุกคิดครับว่า แม้โลกนี้จะมีศาสนาหลากหลาย มีปรัชญาที่แตกต่างกันเหมือนยอดเขาคนละลูก แต่ทุกศาสนาล้วนมีปลายทางเดียวกัน นั่นคือการสร้างมนุษย์ที่มีหัวใจแห่งความรักและการให้อภัยครับ ดังนั้นการศึกษาพุทธศาสนาในมุมมองขององค์ดาไลลามะ จึงไม่ใช่แค่การเรียนรู้ศาสนา แต่คือการเรียนรู้ที่จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้น ผ่านความเข้าใจโลกตามความเป็นจริงครับ